สิบเก้า ครับ ข้อที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบบขับถ่ายของสัตว์ โอเคครับ อันนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยขับถ่ายอะไรออกมาบ้างนะครับ ตรงนี้พี่สรุปให้ก่อนครับ ของเสียที่ขับถ่ายออกมานะครับ หรือว่า nitrogenous waste เนี่ยเป็นของเสียครับที่มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ สนใจ สาม ตัวครับก็คือ แอมโมเนียครับแอมโมเนียนะยูเรียแล้วก็กรดยูริกครับ เราต้องจำนะครับว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละประเภทเนี่ยขับถ่ายของเสียครับออกมาเป็นอะไรบ้างครับโปรโตซัว ฟองน้ำไฮด้าหนอนทุกแบบนะครับ พวกหอยพวกหมึกปลาดาว กุ้งปู ปลาทุกชนิด ยกเว้นฉลามนะครับ อันนี้เน้นไว้นะ พวกนี้ครับจะขับของเสียเนี่ยออกมาในรูปของแอมโมเนียครับ เห็นไหมพวกนี้นะครับจะขับของเสียออกมาในรูปของแอมโมเนียนะ ส่วนต่อมาครับก็คือพวกที่ขับของเสียออกมาในรูปของยูเรียครับ ก็จะมีฉลามครับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ อย่างคนเราเนี่ยก็ขับของเสียออกมาในรูปของยูเรียนะครับ ในปัสสาวะของเราเนี่ยจะมียูเรียอยู่นะโอเคนะครับ อันนี้คือพวกที่ขับของเสียในรูปของยูเรียครับ สุดท้ายคือพวกที่ขับของเสียครับ ออกมาในรูปของ uric acid ครับ uric acid หรือว่ากรดยูริกเนี่ยครับ ก็จะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานครับ พวกนก พวกแมลงนะครับ พวกนี้ขับของเสียมาในรูปกรดยูริกครับ หลักการจำครับก็พยายามจำครับตัวที่มันมีอยู่ในกลุ่มน้อยๆครับ อย่างยูเรียเนี่ยครับมีแค่สามกลุ่มต้องจำก็คือมีฉลามครับ ฉลามตรงนี้เน้นไว้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปลานะครับ แต่ว่าพวกนี้ขับของเสียออกมาในรูปของยูเรียเหมือนคนเรานะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็เหมือนคนเราครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ พวกนี้ขับของเสียออกมาในรูปของยูเรียครับ แล้วก็จำอีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือ uric acid ครับ uric acid เนี่ยก็จะมีพวกสัตว์เลื้อยคลาน พวกนก แล้วก็แมลงครับ เห็นไหมจำสองกลุ่มนี้ครับ หลักๆนะครับจำสองกลุ่มนี้ไว้นะว่า อะไรขับของเสียในรูปของยูเรีย อะไรขับของเสียในรูปของยูริกครับ ส่วนที่เหลือครับไม่ต้องจำก็ได้ครับ ที่เหลือเนี่ยถือว่าขับของเสียในรูปของแอมโมเนียทั้งหมดนะครับโอเคไหมจำอย่างนี้จะง่ายกว่านะ จำแค่พวกยูเรียกับ uric acid ก็พอครับว่าอะไรขับของเสียในรูปยูเรียบ้าง อะไรขับของเสียในรูปของ uric acid บ้างนะครับ ส่วนที่เหลือตีว่าขับของเสียในรูปของแอมโมเนียทั้งหมดครับโอเคนะครับ การจำแบบนี้ก็ช่วยในการลดภาระในการจำของเราลงได้นะโอเคครับก็มาดูเขาถามว่าข้อไหนถูกนะครับ อันแรกบอกว่าไฮด้าขับแอมโมเนียออกจากเซลล์โดยการแพร่ไฮด้าขับแอมโมเนียอันนี้ถูกต้องครับไฮด้าขับแอมโมเนียนะ ออกจากเซลล์โดยตรงเลยครับผ่านการแพร่อันนี้ก็ถูกต้องครับจำไว้นะครับไฮด้านะครับแล้วก็พวกโปรโตซัวต่างๆเนี่ยขับแอมโมเนียครับออกจากเซลล์ผ่านทางการแพร่นะครับโอเคนะไฮด้าพวกโปรโตซัวต่างๆเนี่ยครับเหมือนกันครับขับแอมโมเนียด้วยการแพร่ออกครับ ก็กลายเป็นว่าข้อนี้ถูกต้องเลยครับ ตอบข้อ หนึ่ง ได้เลยนะ ส่วนข้ออื่นครับ ในหนู collecting duct ของไตทำหน้าที่ดูดกลับกลูโคส collecting duct ครับ ไม่ทำหน้าที่ในการดูดกลับกลูโคสนะครับ collecting duct เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ เกี่ยวข้องกับการดูดน้ำกลับนะครับ ไอการดูดกลับกลูโคสนะครับ การดูดกลับกลูโคสเนี่ย มันจะไปเกี่ยวครับที่ส่วน proximal convoluted tubule อย่างเดียวนะครับ หรือว่าข้อขดส่วนต้นครับ ตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีท่อขด สอง จุดนะครับ จุดแรกนะครับส่วนต้นเนี่ยจะเรียกว่า proximal convoluted tubule ครับ ถ้าเกิดว่ามีกลูโคสนะครับไหลออกจากโกลเมอรูลัสเข้าสู่ส่วนที่เป็นส่วนขององค์ประกอบของไตเนี่ย มันจะถูกดูดกลับนะครับที่ proximal convoluted tubule ตรงนี้ทั้งหมดครับโอเคไหมส่วนอื่นเนี่ยครับก็จะไม่ได้มีการดูดกลับกลูโคสแล้วนะครับ ถือว่าต้องดูดกลับทั้งหมดครับที่ proximal convoluted tubule นะครับ ในคนปกติควรจะเป็นอย่างนี้นะโอเคนะครับ ส่วน collecting duct ครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดูดกลับกลูโคสนะครับ การดูดกลับกลูโคสเกี่ยวข้องแค่ส่วน proximal convoluted tubule อย่างเดียวนะครับโอเคไหมอันนี้ก็เลยผิดนะครับ ส่วนข้อ สาม ครับ พาเลียขับยูเรีย ขับยูเรียหรือเปล่าครับ พาราเลียครับจัดว่าเป็นพวกอะไรครับ เป็นพวกหนอนตัวแบนนะครับ เมื่อกี้สรุปให้แล้วครับว่าหนอนต่างๆนะครับ หนอนตัวแบน หนอนตัวกลม หรือว่าหนอนมีปล้องนะครับ พวกนี้ขับแอมโมเนียออกมาครับ ไม่ใช่ยูเรียนะ ยูเรียมีแค่ สาม ตัวครับที่จำมีอะไรบ้าง มีฉลามใช่ไหมมีฉลามครับ แล้วก็มีพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ แค่ สาม กลุ่มนี้ที่เราต้องจำนะ โอเคนะครับ พยายามกลับไปทบทวนกันดูนะ ต่อมาครับข้อ สี่ แมลงขับกรดยูริก อันนี้ถูกต้องครับ แมลงขับกรดยูริกนะ ออกจากร่างกายทาง Malpighian tubule หลายคนครับเข้าใจว่า Malpighian tubule เนี่ยเป็นส่วนที่ขับกรดยูริกออกมาโดยตรงใช่ไหมแต่ว่าข้อนี้ครับคิดว่าเขาน่าจะให้เราวิเคราะห์ให้ละเอียดขึ้นอีกครับ Malpighian tubule เนี่ยครับข้อพิเศษของมันอย่างนึงก็คือ มันทำงานร่วมกับระบบทางเดินอาหารครับ ลองดูนะ อันนี้ครับ ส่วนของ Malpighian tubule เนี่ยครับม่วงๆตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อครับกับส่วนที่เป็นทางเดินอาหารครับ ดังนั้นเวลาปล่อยกรดยูริกออกมาเนี่ยกรดยูริกครับจะมาสู่ที่ส่วนทางเดินอาหาร แล้วก็ปนอยู่กับกากอาหารครับ พอปนอยู่กับกากอาหารเนี่ยสุดท้ายแล้วจะขับออกทางทวารหนักครับ โจทย์ข้อนี้ครับใน choice เนี่ยเขาเน้นนะครับว่าขับออกจากร่างกาย ดังนั้นการขับออกจากร่างกายเนี่ยเราก็มาดูครับว่าปลายทางครับที่ขับออกจากร่างกายเนี่ยมันคือส่วนไหนครับ ก็คือส่วนของทวารหนักนะครับ เพราะว่าออกมาพร้อมกับกากอาหารนะโอเคนะครับ uric acid ครับออกมาพร้อมกับกากอาหารทางทวารหนักของมันนะครับดังนั้นครับข้อนี้เนี่ยยังถือว่าไม่ถูกสัทีเดียวนะครับ ถ้าออกจากร่างกายเนี่ยควรจะออกจากทางทวารหนักครับ ส่วนข้อ ห้า ครับบอกว่าในคนส่วนของไตที่ทำให้ปัสสาวะเข้มข้นขึ้นคือ distal convoluted tubule ครับ ก็คือท่อขดส่วนปลายตรงนี้ใช่ไหม เรื่องของความเข้มข้นนะครับของปัสสาวะในแต่ละจุดของหน่วยไตเนี่ย อันนี้ข้อสอบไม่ค่อยเอามาถามนะครับ เดี๋ยวตรงนี้สรุปเพิ่มให้นะ ตัวเลขตรงนี้ครับแสดงถึงความเข้มข้นของปัสสาวะนะครับในแต่ละจุดของหน่วยไตครับ จะเห็นว่า หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเป็นค่าที่สูงที่สุดนะ มี หนึ่งพันสองร้อย สองจุดครับ ดังนั้นเราจำไว้เลยครับว่ามี สอง จุดที่ปัสสาวะเข้มข้นมากๆนะครับ ก็คือจุดที่เป็นจุดต่ำสุดครับของ loop of Henle ครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ จุดหัวโค้งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดใช่ไหมอันนี้ครับความเข้มข้นของปัสสาวะเนี่ยจะสูงที่สุด อีกจุดหนึ่งครับที่สูงที่สุดก็คือส่วนปลายครับของ collecting duct ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันนะครับ ถ้ามองเป็นกราฟเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จะเห็นนะครับว่าที่ loop of Henle เนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งครับที่ความเข้มข้นปัสสาวะสูงมากๆครับ ไอ้จุดตรงนี้ครับก็คือจุดต่ำสุดครับ จุดที่เป็นหัวโค้งนะครับของ loop of Henle นะ อันนี้ครับเห็นไหม แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับก็คือส่วนปลายครับของ collecting duct นะ อันนี้สังเกตดูนะครับ collecting duct เนี่ยเขามีเขียนนะครับแบ่งเป็นหลายโซนนะ เพราะว่า collecting duct ครับมันวางตัวนะครับคาบเกี่ยว สอง ชั้นครับระหว่างชั้น medulla กับชั้น renal cortex ครับเราลองดูนะ อันนี้ครับคือรูปของไตใช่ไหมไตเนี่ยครับไตเนี่ยมันจะมีหน่วยไตอยู่ครับ ทีนี้ไอตัวหน่วยไตเนี่ยครับมันจะวางตัวคาบเกี่ยวครับระหว่างชั้น renal cortex กับ renal medulla ครับ เราลองดูนะครับเห็นไหมตรงนี้เป็นส่วนของพีระมิดนะ ในส่วนนี้ครับจะเห็นว่ามีส่วนที่เป็น renal cortex ครับชั้นนอกของไตตรงนี้นะ แล้วก็ชั้นในครับที่เรียกว่า renal medulla ครับ ไอหน่วยไตเนี่ยครับสังเกตดูมันจะวางตัวคาบเกี่ยวครับ หน่วยไตเนี่ยครับมันจะวางตัวคาบเกี่ยว สอง ชั้น หน่วยไตนะครับวางตัวคาบเกี่ยว สอง ชั้นในลักษณะนี้ครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าซูมดูเนี่ยก็จะเห็นครับว่ามีทั้งส่วนที่อยู่ในชั้น renal cortex แล้วก็ส่วนที่อยู่ในชั้น renal medulla นะครับ collecting duct เนี่ยครับมันมีตั้งแต่ส่วนนี้ครับแล้วก็ไล่ยาวลงมาครับจนถึงชั้น medulla นะโอเคนะครับส่วนที่เข้มข้นมากที่สุดครับก็คือส่วนที่อยู่ต่ำที่สุดตรงนี้ครับส่วนในปลายตรงนี้ครับจะมีความเข้มข้นปัสสาวะสูงมากๆครับซึ่งเป็นจุดครับที่มีระดับความเข้มข้นเนี่ยเท่าๆกับหัวโค้งครับของ loop of Henle ครับมันต่ำสุดเหมือนกันเห็นไหมตรงส่วนนี้ครับความข้นจะสูงมากๆครับสองจุดนี้นะจำไว้นะครับสองจุดนี้คือจุดที่ความเข้มข้นของปัสสาวะสูงมากๆครับโอเคนะครับ เราก็มาดูครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าส่วนที่ปัสสาวะเข้มข้นคือ distal convoluted tubule ถูกไหมครับ distal ครับสังเกตดูครับ distal เนี่ยเป็นจุดที่ความเข้มข้นต่ำนะครับลองดูนะเห็นไหมต่ำครับตัวเลขตรงนี้ก็บอกครับว่าต่ำแสดงว่าข้อนี้เป็นข้อที่ผิดนะครับส่วนที่เข้มข้นเนี่ยมันมี สอง จุดอย่างที่บอกไปครับจุดที่เป็นหัวโค้งของ loop of Henle กับส่วนที่เป็นส่วนปลายของ collecting duct นะครับจำสองจุดนี้เอาไว้นะ